อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สวัสดีน้องๆห้องปหนึ่งทับหนึ่งนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เป็นชั่วโมงของวิชาภาษาไทยนะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูเปิ้ลนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูจะพาลูกๆนะคะ ไปรู้จักกับสระอีกสองสระนะคะ ในบทที่สามอ่านักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่ามีสระอะไรบ้างคะอ่าเก่งมากเลยนะคะ นั่นก็คือสระเอนะคะสระเอและสระอะไรอีกคะอ่านะคะสระแอนะคะสระเอและสระแอนะคะสองสระนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะว่าสระเอและสระแอนะคะเป็นอย่างไรนะคะ และมีวิธีการเขียนอย่างไรนะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปรู้จักกับสระเอและสระแอนะคะ ให้ลูกๆเปิดหนังสือภาษาพาทีนะคะ หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะอ่ะพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ลูกๆไปเปิดกันเลยนะคะอ่านะคะเปิดกันหรือยังคะถ้าเปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักสระตัวแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือสระอะไรเอ่ยอ่าตัวนี้ก็คือสระเอนะคะสระเออ่านักเรียนเห็นไหมคะว่าการเขียนสระเอนะคะ มีหน้าตาแบบไหนอ่านะคะ ซึ่งสระเอนะคะ เมื่อลูกๆจะเขียนสระเอต้องวางอยู่ตรงไหนคะอ่าต้องวางอยู่ด้านด้านหน้าหรือด้านหลังพยัญชนะเอ่ยอ่านะคะ เก่งมากเลยนะคะ สระเอจะต้องเขียนไว้ด้านหน้าพยัญชนะนะคะ และสระเอเป็นสระเสียงยาวนะคะ ลูกๆจำไว้เลยนะคะว่าสระเอเป็นสระเสียงยาว เวลาเราจะเขียนจะต้องเขียนไว้ด้านหน้าพยัญชนะนะคะนะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกอ่านแจกลูกคำสระเอพร้อมกันเลยนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฝึกอ่านแจกลูกสระเอพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลยนะคะ
อ่านแจกลูก กอเอ เก ตอเอ เต ปอเอ เป ฉอเอ เฉ หอเอ เห ลอเอ เล วอเอ เว
ต่อไปนะคะอ่าสระต่อไปก็คือสระอะไรเอ่ยตัวนี้สระแอนั่นเองนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าสระแอนะคะ มีหน้าตาเหมือนกับสระเอเลยนะคะ แต่สระแอจะมีสองขาด้วยกันนะคะ สระแอมีสองขา สระแอเป็นสระเสียงยาวนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ สระแอเป็นสระเสียงยาว ซึ่งเวลานักเรียนจะเขียนนะคะ สระแอจะต้อง อยู่ตรงไหนคะอ่าจะต้องอยู่ด้านหน้าพยัญชนะนะคะ เป็นยังไงคะสำหรับสระเอกับสระแอมีหน้าตาเหมือนกันไหมคะ มีหน้าตา คล้ายกันเลยนะคะ คือมีหน้าตาเหมือนกันนะคะ แต่สระเอจะมีหนึ่งขา สระแอจะมีสองขานะคะอ่าต่อไปนะคะเราจะมาฝึกอ่านคำ ที่มีสระแอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านแจกลูกคำที่มีสระแอกันนะคะอ่าพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปอ่านฝึกอ่านแจกลูกคำสระแอพร้อมกันเลยค่ะ
กอแอแก จอ แอ แจ อแอแอ ชอแอแฉ ทอแอแท พอแอแพ ลอ แอ แล ต่อไปนะคะเรามาฝึกอ่าน คำหน้า ยี่สิบแปด กันนะคะ ให้ลูกๆนะคะ อ่านตามคุณครูเลยนะคะ เก กอ เอ กอ เอ เก เห หอ เอ หอ เอ เห เร รอ เอ รอ เอ เร แต ตอ แอ ตอ แอ แต แฉ ฉอแอ ฉอ แอ แฉ แล ลอ แอ ลอ แอ แล ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำศัพท์กันนะคะ ให้ลูกๆอ่านตามครูเลยนะคะ จอไอใจ ดออีดี ใจดี มออีมี ตออาตา มีตา ขออาขา กอเอเก ขาเก หอเอเห มออามา เหมา หออาหา ปออูปู หาปู ดออูดู ลอแอแล ดูแล จอแอแจ กออะนอกัน แจกัน หออะนอหัน ปอไอไป หันไป อ่า เก่งกันทุกคนเลยนะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้ลูกๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษานะคะ อ่า หยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ และให้นักเรียนเปิดไปหน้า ห้าสิบสี่ และ ห้าสิบห้า นะคะ เรามาดูหน้า ห้าสิบสี่ กันก่อนนะคะว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะคะ ข้อ เก้า ไทย เติมสระเอ หน้าพยัญชนะ และฝึกอ่าน โดยครูจะมีคำมาให้นักเรียนทั้งหมด สิบ คำนะคะ และให้ลูกๆนะคะ เติมสระเอ ลงไปในช่องว่างให้สมบูรณ์นะคะ เมื่อเขียนสระเอลงไปแล้วนะคะ ให้ลูกๆฝึกอ่านคำศัพท์ทั้ง สิบ คำเลยนะคะ ต่อไปนะคะ หน้า ห้าสิบห้า ข้อ สิบ ไทย ให้ลูกๆเติมสระเอ และสระแอ นะคะ ลงในช่องว่าง และฝึกอ่านนะคะ ข้อนี้เหมือนกันเลยนะคะ แต่ให้ลูกๆเติมสองสระนะคะ นั่นก็คือสระเอ และสระแอนะคะ โดยคุณครูจะมีคำศัพท์มาให้ลูกๆนะคะ และให้ลูกๆนะคะ เขียนสระเอ หรือสระแอ ลงไปให้สมบูรณ์นะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้ว ให้ลูกๆฝึกอ่านคำศัพท์ด้วยเช่นเคยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสระใหม่สองสระวันนี้นะคะอ่านักเรียน รู้จักกันหรือยังเอ่ยนั่นคือสระอะไรคะสระเอและสระแอนะคะอ่าวันนี้ได้ไปสองสระแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะการบ้านที่คุณครูให้ไปนะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะลูกๆอย่าลืมถ่ายรูปนะคะส่งมาให้คุณครูได้ตรวจกันในไลน์ส่วนตัวของคุณครูเปิ้ลด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะฝากลูกๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะชั่วโมงต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะที่สำคัญลูกๆอย่าลืมเลยนะคะจะต้องฝึกอ่านซ้ำย้ำทวนอยู่เสมอนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ